Småland Småland เนี่ยจะเป็นที่ที่เขาทำเรื่องของเครื่องแก้วไม่ว่าจะเป็นการเป่าแก้ว
อืม
การทำแก้วคริสตัลที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นอาณาจักรของคริสตัลเลยที่เขาว่าได้ เพราะก็จะ
ครับ
คนที่ชอบศิลปะความสวยงามของเครื่องแก้วเนี่ยถ้ามาที่นี่ก็จะตื่นตากับสิ่งต่างๆที่นี่นะครับแล้วก็แต่คำว่า
อืม
Småland เนี่ยพี่ตะเกิง
อืมฮึ
ถ้าเป็นภาษาของคนสวีเดนเนี่ยเราอ่านตามภาษาอังกฤษคือ Småland แต่ภาษาคนสวีเดนเนี่ยจะอ่านว่า Småland
สโมลาน
นะครับ goteburg
อือฮึ
เราเคยไปกันมาแล้วใช่ไหมพี่เนิร์ที่ goteburg เนี่ย
ยังยังยัง
ผมว่าเราเคยไปแล้วนะ goteburg ชื่อคุ้นมากเลย
โกเทนเบิร์กเนี่ยมันมันเป็นคนที่คิดเครื่องพิมพ์อ่ะ
ไอ้พวกเบิร์กเบิร์กเนี่ยมันเยอะ
เออเบิร์กเบิร์กเนี่ยบางทีอาจจะ
<coughs> ละแวกนั้นน่ะเราอาจจะสับสนนะแต่ goteburg เนี่ยเป็นเมืองท่าที่สำคัญที่สุดของฝั่งทะเลเหนือพอเราพูดถึงฝั่งทะเลเหนือเนี่ยเราพูดถึงประเทศที่อยู่ทางซีกเหนือเหนือของมหาสมุทรอาร์กติกเนี่ยนะครับก็คือที่มันเป็นต้นกำเนิดของนาโต้เนี่ยแหละก็เราจะไปเที่ยวที่เมือง
<laughs> ครับ
goteburg ที่นี่เนี่ยก็จะได้ชมธรรมชาติที่สวยงามและที่สำคัญเนี่ยเมือง goteburg เนี่ยเขาบอกว่าเหมือนกับเมืองหลวงของซีฟู้ดหรืออาหารทะเลของสวีเดนเลย
ครับ
ที่นี่เนี่ยเราจะได้ไปจับปูจับกุ้งแล้วก็มารับประทานกันปูกับกุ้งที่จับมารับประทานกันแล้วก็มาปรุงสุกกันแบบสดๆเนี่ยมันก็จะมีความหวานโดยธรรมชาติของมันเนี่ยนะครับที่สวีเดนเนี่ยกุ้งที่มีชื่อของเขาของสวีเดนเนี่ยก็คือกุ้งแลงกุสตีน
ตัวเล็กๆก็ป่ะ
ไม่เล็กไม่เล็กอันนั้นกุ้งนอร์เวย์
อ่าฮะ
กุ้งไอ้นั้นกุ้งตัวเล็กแค่นิดเดียวของกุ้งนอร์เวย์แต่กุ้งของสวีเดนเนี่ย
ญาติผมไม่เป็นกุ้ง <laughs> แพ้กุ้ง
<laughs> มันจะเออใช่พี่แพ้กุ้งแต่ว่าผมผมชอบกินกุ้งโดยเฉพาะเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดของไทยไปด้วยเนี่ย
อ่า
อร่อยเลย กุ้งไอ้แลงกุสตีนเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาก็เหมือนเหมือนกุ้งไทยเนี่ยแหละเหมือนกับไอ้โลโก้บนซองฮานามิเนี่ยเพียงแต่ว่าตัวมันจะเป็นชมพูใสๆมันจะไม่เป็นตัวแดงเหมือนกับบนซองฮานามิพอปรุงสุกแล้วก็ยังก็ยังใสอยู่นะผมว่าเนื้อมันจะแบบชมพูใสๆ
อ่า ครับ